สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบเช่นเคยกับบ้านน้ำยำสร้างอาชีพ วันนี้จะมาสอนทำหนังไก่ทอดกรอบกันนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่ได้ขูดไขมันไก่ออกนะครับ ที่สำคัญสูตรนี้จะกรอบนานด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปเริ่มทำอะไรครับ ขั้นตอนนี้เราจะมาเลือกหนังไก่กันนะครับ วันนี้ผมใช้ชิ้นส่วนของหนังอกไก่นะครับทุกคน มันจะมีหนังคอไก่แล้วก็หนังอกไก่ แนะนำให้ใช้หนังอกไก่นะ เพราะว่าจะมีความสวยมากกว่าหนังคอไก่นะครับ แล้วก็ตัวหนังอกไก่ครับ มันจะมีไขมันอยู่เห็นไหม อันนี้ผมจะไม่ขูดออกนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรแบบรวบรัดนะ จะเป็นสูตรแบบไม่ต้องเสียเวลา โดยที่ไม่ต้องขูดออกนะครับ แล้วก็สูตรนี้เราจะไม่ต้มหนังไก่ด้วยนะครับ โอเคไหม ขั้นตอนแรกเราจะมาเริ่มล้างหนังไก่กันก่อนนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นเกลือนะครับ ใส่ลงไปนิดนึงนะ ถ้าใครไม่มีเกลือสามารถใช้แป้งมันก็ได้นะครับ เกลือแป้งมันเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการดับกลิ่นคาวได้ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยครับ เสร็จแล้วเทออกเลยครับ เทน้ำออกเลยครับ ในขั้นตอนนี้ครับผมจะล้างประมาณสัก 2-3 น้ำนะ เพราะว่าจะทำให้ความเค็มของเกลือเนี่ยมันหายไปนะครับ ถ้าเราล้างรอบเดียวเนี่ยทำให้ความเค็มของเกลือมันยังอยู่นะครับ เราก็นำหนังไก่มาหั่นได้เลยครับ ในการหั่นนะครับ เราอย่าหั่นให้มันเล็กเกินไปนะครับ ทุกคน เพราะว่าถ้าหั่นเล็กเกินไปเนี่ยเดี๋ยวพอเรานำไปทอดเนี่ยหนังไก่มันจะหดตัวอีกนะครับ มันจะไม่สวยนะ มันจะเล็กเกินไป ผมก็จะหั่นขนาดให้แบบว่าพอดีพอดีอะครับ ตัวมันเราก็ไม่ต้องขูดออกนะครับ สูตรนี้เราจะทอดแบบว่าแบบมีมันเลยครับ จะเป็นสูตรแบบรวบรัดนะ แล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยนะครับ หลายคนเนี่ยนำขูดมันออกนะครับ จะเสียเวลามาก ยิ่งเราทำจำนวนเยอะครับ มันจะเสียเวลามากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการทอดรีดไขมันออกนะครับ มันก็จะรีดไขมันจนแห้งเลยนะครับ หนังไก่ก็จะกรอบเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะมาเริ่มปรุงรสหนังไก่กันเลยนะครับ ก็เริ่มจากใส่รากผักชีก่อนครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมไทยบดละเอียดนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่พริกไทยครับ จะใช้เป็นพริกไทยขวดหรือว่าพริกไทยดำก็ได้นะ แต่ว่าถ้าใครทำขายเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้พริกไทยดำนะครับ เพราะว่ามันจะมีความหอมมากกว่านะครับ แล้วก็ใส่รสดีครับ 1 ช้อนโต๊ะครับ สำคัญที่สุดเลยผงนัวนะครับ ถ้าทำขายต้องใส่นะครับ 1 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วคลุกเคล้าทั้งหมดให้มันเข้าด้วยกันเลยครับ สูตรนี้ผมจะไม่ใส่เกลือนะครับ เพราะว่าตัวหนังไก่เนี่ยมันจะมีความเค็มอ่อนๆอยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากใส่เกลือก็ได้นะแต่ว่าลองชิมก่อนนะครับหลังจากผสมนะถ้าไม่เค็มเนี่ยค่อยใส่เกลือก็ได้โอเคนะครับพอเราคลุกหนังไก่เข้าด้วยกันแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะไปผสมแป้งกันเลยครับ ขั้นตอนนี้เราจะมาผสมแป้งกันนะครับวันนี้ผมใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะครับทุกคนสูตรนี้ใช้แค่แป้งข้าวเจ้าตัวเดียวนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้แป้งทอดกรอบเลยนะแค่แป้งข้าวเจ้าตัวเดียวสูตรนี้ก็กรอบนานแล้วครับ แล้วก็น้ำเย็นครับ ผมจะใส่จากน้อยไปมากนะครับ ใส่ไม่ต้องให้เหลวเกินไปแล้วก็แบบว่าไม่ข้นเกินไปนะครับ ค่อยๆเทใส่ทีละนิดนะ เทคนิคสำคัญถ้าใครมีน้ำปูนใส่อะครับสามารถใช้น้ำปูนใส่ได้นะมันก็จะทำให้หนังไก่เนี่ยจะมีความกรอบมากกว่าเดิมนะครับ คนจนให้มันจะเป็นนมข้นแบบนี้นะครับ ไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่ข้นเกินไปนะครับประมาณนี้เลยเสร็จแล้วผมจะนำแป้งเนี่ยไปคลุกกับไก่เลยครับ คลุกไปเรื่อยๆนะครับจนให้มันเข้ากันเลย นี่กลิ่นสามเกลือหอมมากเลยครับทุกคน โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำไปทอดเลยนะสูตรนี้เราไม่จำเป็นต้องหมักนะครับเพราะว่าถ้าเราหมักเนี่ยหนังไก่สีจะไม่สวยนะครับเดี๋ยวผมจะทอดเลยนะแค่นี้ก็รสชาติลงตัวแล้วครับในการใช้ไฟอะครับผมใช้ไฟปานกลางค่อนข้างแรงนะห้ามใช้ไฟอ่อนเกินไปนะไม่งั้นหนังไก่จะไม่สวยนะครับแล้วก็ห้ามใช้ไฟแรงเกินไปด้วยไม่งั้นหนังไก่สีจะคล้ำเกินไปนะครับจะไหม้ไวนะ แล้วก็ค่อยหย่อนไก่ลงไปเลยครับ ขั้นตอนนี้เราอย่าเพิ่งคนก้นกระทะนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งหนังไก่สักแป๊บหนึ่งเพื่อให้แป้งเนี่ยมันเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้หนังไก่ก็เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับผมก็จะคนก้นกระทะได้เลยครับ เห็นไหมครับสังเกตว่าพอเราทิ้งไว้ให้หนังไก่เซ็ตตัวเนี่ยพอเราคนก้นกระทะเนี่ยแป้งมันจะไม่หลุดออกมาเลยนะแป้งก็จะติดกับตัวหนังไก่เลยนะครับ ในการทอดไก่ครับเราใช้เวลานิดนึงนะครับทุกคน เราจะไล่ไขมันไก่ที่มันอยู่ใต้หนังไก่ครับเราจะรีดจนให้มันออกให้หมดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รีดไขมันออกอะครับทำให้หนังไก่เนี่ยมันจะกรอบไม่นานนะครับ แล้วก็มันจะไม่แห้งด้วย ใช้เวลานิดนึงนะครับขั้นตอนนี้ และตอนนี้นะครับสังเกตว่าหนังไก่ของเราเนี่ยหนังเริ่มฟูเหลืองสวยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้นะเดี๋ยวผมต้องทอดต่อไปเรื่อยนะครับต้องรีดไขมันที่มันอยู่ตรงใต้หนังไก่ครับเราจะรีดจนให้มันแห้งออกให้หมดเลยนะครับหนังไก่เราจะได้กรอบนานนะ สีสวยมากเลยเห็นไหมครับ ถ้าทุกคนใช้ไฟปานกลางอะครับจะสีแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าใช้ไฟแรงไปอะครับหนังไก่สีจะไหม้นะครับ หนังไก่มันจะสุกไวแต่ว่าหนังไก่มันจะไม่กรอบนะครับ ตอนนี้หนังไก่ก็เริ่มเหลืองได้ที่นะครับ สังเกตว่าหนังไก่เริ่มสีเหลืองทองตัวๆแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะนำใบมะกรูดนะนำลงกระทะเลยครับ ใบมะกรูดทำให้หนังไก่จะมีสีสันน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราทำขายครับ แล้วก็จะเพิ่มกลิ่นหอมด้วย เสร็จแล้วตักหนังไก่ขึ้นได้เลยครับ นี่นะครับก็คือหนังไก่ทอดของเรานะครับ สีสันเหลืองทองสวยมากเลยนะครับ แล้วก็สังเกตว่าตัวหนังไก่เนี่ยจะไม่อมน้ำมันเลยนะครับ เห็นไหม แล้วก็หนังไก่เนี่ยจะกรอบเลยในส่วนที่เป็นชั้นไขมันนะครับ ก็กรอบหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาหักให้ดูนะครับ เห็นไหมแห้งหมดเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะลองหักให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ แห้งหมดเลยเห็นไหมเดี๋ยวจะมาลองชิมกันดูนะครับ หนังไก่กรอบมากเลยครับทุกคน แล้วก็ตรงชั้นไขมันเนี่ยแห้งสนิทเลยครับ เราทอดโดยการรีดน้ำมันออกให้หมดนะครับ ทำให้หนังไก่จะแห้งกรอบแบบนี้เลยครับ รสชาติก็อร่อยนัวพอดีเลยครับ โอเคไหมครับ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ